กี้พี่เพิ่งเห็นเมย์ไปเที่ยวกับซีน่ะ
จริงเหรอ งั้นนะฉันลองโทรตามดูอีกทีนึง
ผมไม่ติดใช่ไหมล่ะโอ้สงสัยน่าจะปิดเครื่องไปแล้วแหละไปเที่ยวตั้งไกลนู่นเลย เออ <laughs> เอางี้ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวพี่เปิดให้แต่ที่รักต้องเอาเงินให้เขาสองร้อยนะ
สองเลย บาทเดียวก็ไม่ให้มึงหรอก กูไม่นั่งรอบ้านกูก็ได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิที่รักที่รักเดี๋ยวก่อนสิเอาร้อยเดียวก็ได้ร้อยเดียว เอาไงดีล่ะทีนี้อะไรวะเนี่ยหิวก็หิวโอ้หนึ่งร้อยบาทสุดท้ายก็เอาให้เมย์ไปแล้ว อืม สงสัยต้องไปพึ่งไอ้ป๊อปมาหน่อยละ โอ้ ชีวิต ป๊อปป๊อปเอ้ย เฮ้ย กูขอกินลูกชิ้นมึงหน่อยได้ไหมวะ
แล้วมึงทำไมไม่ไปซื้อเองวะ
โอ้ป๊อปกูมีตังค์ที่ไหนกันวะเงิน